สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้พบกันในรายวิชาสุขศึกษานะครับ กับคุณครูอธิศักดิ์คงคาเพชร วันนี้คุณครูก็มีเนื้อหามาสอนกับนักเรียนทุกคนในเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับโควิด -19 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหากันครับว่าข้างในนั้นมีอะไรบ้าง เชิญครับ โรคโควิด -19 นะครับ ย่อมาจาก Coronavirus Disease 2019 นะครับ เป็นโรคติดเชื้อทางเดินหายใจ ที่เกิดจากไวรัสโคโรนา ซึ่งมีชื่อทางการว่า SARS-CoV-2 นะครับ ทำให้เกิดไข้ไอ และอาจมีปอดอักเสบนะครับ ไวรัสตัวนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับ เริ่มพบผู้ป่วยครั้งแรกเมื่อเดือนธันวาคม พุทธศักราช 2562 นะครับ ที่เมืองอู่ฮั่น เมืองหลวงของมณฑลหูเป ภาคกลางของประเทศจีนนะครับ อันนี้พวกเรารู้กันอยู่แล้วว่าที่มาหรือแรงกำเนิดของเชื้อไวรัสตัวนี้มาจากไหนนะเขาบอกว่าเมืองอู่ฮั่นเนี่ยเป็นเมืองใหญ่นะครับ มีผู้คนหนาแน่น จึงเกิดการระบาดใหญ่ได้อย่างรวดเร็วนะครับ โรคไวรัสตัวนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ โรคนี้เกิดจากไวรัสโคโรนาที่กลายพันธุ์ในธรรมชาติเป็นสายพันธุ์ใหม่ โดยมีสมมุติฐานว่าไวรัสอาจมีแหล่งเริ่มต้นคือค้างคาวนะครับ และกลายพันธุ์เมื่อผ่านสัตว์ตัวกลางนะครับ กลายเป็นไวรัสสายพันธุ์ใหม่ที่ก่อโรคในคน และคนเนี่ยก็ไปรับเชื้อมานะครับ มาแพร่ระหว่างคนสู่คนด้วยกัน ทั้งนี้ต้องรอการพิสูจน์ต่อไปนะครับ แต่ในขณะนี้นะครับ โรคโควิด -19 นะครับ ได้ระบาดไปทั่วโลกนะครับ ประเทศไทยนะครับ ณ ตอนนี้อัปเดตณตอนนี้ก็คืออยู่อันดับที่ 26 ของโลกนะครับ ก็คือค่อนข้างเยอะมากนะครับ ต่อไปครับ แหล่งแพร่เชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับ 1 นะครับ คาดว่าเริ่มจากสัตว์ป่าที่นำมาขายในตลาดสดเมืองอู่ฮั่นนะครับ ประเทศจีน ซึ่งคนไปสัมผัสแล้วก็นำมาเผยแพร่ต่อ โดยเริ่มจากไวรัสตัวนี้ก็คือค้างคาวนะครับ พวกเรารู้อยู่แล้วว่าไวรัสตัวนี้นะครับ มันมาจากสัตว์ก็คือค้างคาวที่มีการผสมพันธุ์กับไวรัสอื่น แล้วก็กลายพันธุ์ 2 คนที่มีเชื้ออยู่แล้วเนี่ยก็คือจะแพร่สู่คนอื่นนะครับ แพร่ทางไหนได้บ้างก็คือทางสิ่งคัดหลั่งจากทางเดินหายใจนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเมื่อวันที่ 13 มกราคมนะครับพุทธศักราช 2563 เนี่ยผู้ป่วยรายแรกที่ รับการรักษาในประเทศไทยเนี่ยเป็นคนจีน นะครับนักเรียนจำให้ดีนะเมื่อวันที่ 13 มกราคม 2563 นะครับเป็นคนจีนที่มารักษาในประเทศไทยนะครับที่ได้รับเชื้อจากการระบาดในประเทศจีนแล้วก็เดินทางมาประเทศไทยนั่นเอง นะครับหลังจากนั้นนะครับมีผู้ป่วยอีกหลายรายนะครับที่มาจากประเทศอื่นส่วนผู้ป่วยที่ติดเชื้อในประเทศไทยรายแรกเนี่ย มีการรายงานว่าพบ เมื่อวันที่ 31 มกราคม 2563 นั่นเอง คนแรกที่มาจาก เดินทางเข้ามาในประเทศไทยคือคนจีน นะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับก็ มีการพบเชื้อจากคนไทยรายแรกเมื่อวันที่ 31 มกราคม 2563 นะครับต่อไปครับ วันที่ 11 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2563 เนี่ยได้มีการกำหนดชื่อโรคและชื่อไวรัสอย่างเป็นทางการดังนี้ โรคโควิด -19 อ่านว่าโควิด -19 ย่อมาจาก Coronavirus Disease 2019 นะครับ กำหนดชื่อโดยองค์การอนามัยโลก WHO นั่นเอง นะครับ ต่อไป การติดเชื้อ นะครับการติดเชื้อไวรัสตัวนี้ติดเชื้อมาจากอะไรได้อย่างไรนะครับไวรัสโควิด -19 นะครับรวมถึงไวรัสอื่นๆที่ทำให้ติดเชื้อที่ทางเดินหายใจเข้าสู่ร่างกายโดยทางปาก จมูก และก็ตานะครับอันนี้คือการติดเชื้อของมันที่เชื้อมันจะเข้าได้ง่ายนั่นคือปากจมูกแล้วก็ตา โดยที่ไวรัสจะเข้าไปเกาะติดและเข้าไปแบ่งตัวในเซลล์ของเยื่อบุทางเดินหายใจ ไวรัสตัวนี้นะครับจะไม่เข้าทางผิวหนังหรือแผลที่ผิวหนังนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีด้วยกัน3อย่าง ก็คือปากจมูกและตานะครับ ต่อไป การติดเชื้อทางเดินหายใจจากไวรัสนะครับระบบทางเดินหายใจ นะครับเริ่มจากจมูกลงไปถึงถุงลมในปอด แบ่งออกเป็นทางเดินหายใจส่วนบนนะครับก็คือจมูกโพรงรอบจมูกหรือไซนัสนะครับแล้วก็กล่องเสียง และส่วนล่างเนี่ยนะครับก็คือหลอดลมแล้วก็ปอด ความเจ็บป่วยจากการติดเชื้อที่ทางเดินหายใจส่วนบนจะไม่รุนแรงเท่ากับการติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนล่าง นะครับนักเรียนแบ่งให้ออกนะว่า มี ส่วนบน และส่วนล่างส่วนบนได้แก่อะไรก็คือจมูก โพรงรอบจมูกแล้วก็กล่องเสียงส่วนล่างก็คือหลอดลมและปอดนะครับในเนื้อหาสไลด์นี้นักเรียนจำให้ดีนะการติดเชื้อของมันนะครับ ต่อไป ขั้นตอนการรับเชื้อถึงการป่วยนะครับ ก็อย่างแรกเลยการสัมผัสเชื้อโรคอันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ การรับเชื้อนะครับ การติดเชื้อ และสุดท้ายก็คือการป่วย นะครับ การสัมผัสเชื้อโรค การรับเชื้อ การติดเชื้อ และสุดท้ายก็คือการป่วยนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนนะครับ แล้วก็ลำดับ ของการที่ นำมา สู่ในเรื่องของการเจ็บป่วยได้นะครับ ต่อไป ระยะฟักตัวของมันเนี่ย ตั้งแต่รับเชื้อจนถึงเริ่มมีอาการป่วย ระยะฟักตัวของโรค COVID -19 เนี่ยเท่ากับก็คือ 2 ถึง 14 วัน ซึ่งเป็นเหตุผลที่ ให้ผู้สัมผัสโรค กักกันตัวจากคนอื่น 14 วัน ผู้ที่จะต้องเฝ้าระวังก็คือได้แก่ใครบ้าง 1. มีประวัติเดินทาง ไปยังหรือที่อยู่อาศัยต่างๆ ในพื้นที่ที่มีการรายงานการระบาด นะครับ 2. เป็นผู้สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ที่มาจากพื้นที่ที่มีการรายงานการระบาดนั่นเอง 3. นะครับ มีประวัติใกล้ชิดหรือสัมผัสกับผู้ที่เข้าข่าย หรือได้รับการตรวจยืนยันแล้วว่า ติดเชื้อ นะครับ ต่อไป อาการป่วย นะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยผู้ป่วยจะมีอาการคล้ายกับไข้หวัดใหญ่ มีอาการไข้ แล้วก็ไอ อันนี้คือพื้นฐานเลย นะครับ ส่วนใหญ่เริ่มจากก็คือไอแห้งนะครับ ตามด้วยไข้นะครับ ผู้ป่วยส่วนน้อยคือร้อยละ 5 มีน้ำมูก นะครับ เจ็บคอหรือจาม ไม่มีอาการเสียงแหบหรือเสียงหายนะครับ ทีนี้เราไปดูร้อยละกันนะครับ ร้อยละ 98.6 เขาบอกว่ามีไข้ ไข้อาจจะไม่ได้เริ่มในวันแรกของการป่วย นะครับ ต่อไปร้อยละ 69.6 มีอาการอ่อนเพลียผิดปกติ นะครับ ต่อไปร้อยละ 59.4 ก็คือไอแห้ง เนาะ เพราะฉะนั้น อาการ พวกนี้นะครับ ก็คือร้อยละ 98 แน่ๆ มีไข้นะครับ อันนี้คือสูงมากนะครับ ต่อไป ในเนื้อหานี้นะครับ แหล่งเชื้อโรค และการแพร่เชื้อ นะครับ พื้นผิววัตถุหรือสิ่งของต่างๆนะครับ ในรูปภาพทางด้านซ้ายมือนักเรียนดูนะครับว่ารู้หรือไม่เชื้อไวรัส COVID -19 อยู่ในที่ต่างๆได้กี่วัน นะครับ อย่างที่ 1 อยู่ในอากาศ นะครับ ก็คือละอองน้ำมูกน้ำลายนะครับ อยู่ได้ 5 นาที นะครับ อย่างที่ 2 คือ ลูกบิดราวประตูนะครับการสัมผัสเนาะอยู่ได้ 7-8 ชั่วโมงเลยนะครับต่อไปอย่างที่ 3 เสื้อผ้ากระดาษชำระนะครับก็จะอยู่ได้ถึง 8-12 ชั่วโมงนะครับอย่างที่ 4 คือโต๊ะนะครับแล้วก็พื้นผิวเรียบจะอยู่ได้ 1-2 วันเลยนะครับเริ่มหนักขึ้น อย่างที่ 5 คืออยู่ในน้ำนะครับได้ 4 วัน นะครับ อย่างที่ 6 นะครับธนบัตร ที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นแบงค์ร้อยแบงค์พันหรือเหรียญต่างๆนะครับก็จะอยู่ได้ 5 วัน นะครับสำหรับเชื้อโรค อยู่ในตู้เย็นนะครับอุณหภูมิต่ำกว่า 4 องศา นะครับบอกว่าอยู่ได้ประมาณแล้ว 1 เดือน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการลำดับขั้นตอนของมัน นะครับ จะเริ่มตั้งแต่ นาทีจนถึง 1 เดือน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนดูนะลูกสำคัญมากๆนะครับการหยิบจับการสัมผัสอะไรต่างๆนะครับ น่าเป็นห่วงนะครับยิ่งสถานการณ์ตอนนี้ด้วยนะครับเราต้องป้องกันตัวเองให้ได้มากที่สุด นะครับเพื่อลดการติดเชื้อ นะครับ ต่อไป การดูแลรักษาผู้ติดเชื้อและการป้องกันนะครับโรคนี้คล้ายกับไข้หวัดใหญ่นะครับอันนี้กล่าวไป ข้างต้นแล้วคือผู้ป่วยส่วนใหญ่ประมาณ80%เนี่ยมีอาการน้อยมากนะครับแล้วก็หายได้เอง แต่ต้องปฏิบัติตัวให้ร่างกายได้ซ่อมแซมตัวเองและป้องกันคนอื่นด้วย นะครับอันนี้เป็นวิธีการดูแลรักษาสำหรับผู้ติดเชื้อ ต่อไป การป้องกันการแพร่เชื้อและการติดเชื้อ นะครับในหัวข้อนี้คือคนกลุ่มต่างๆที่มีโอกาสสัมผัสเชื้อโรคนี้ควรปฏิบัติดังนี้ 1. นะครับคนทุกคนหรือคนทั่วไปเนี่ยอย่างแรกมือต้องสะอาด ล้างมือด้วยน้ำและสบู่อย่างถูกวิธีนะครับประมาณ 20 วินาที นะครับและเช็ดมือให้แห้งเป็นหลักโดยเฉพาะเมื่อมีคราบสกปรกนะครับก็ใช้แอลกอฮอล์หรือเจลนะครับเฉพาะเวลาที่ไม่ได้สามารถที่จะใช้น้ำและสบู่ล้างมือได้ ต่อไป หน้านะครับหรือใบหน้านั่นแหละไม่สัมผัสนะครับด้วยมือที่ยังไม่สะอาด เพราะ ปากจมูกตาเนี่ย นะครับเป็นทางเข้าของเชื้อ ถ้าจำเป็นแล้วเนี่ยควรทำความสะอาด ควรทำความสะอาดมือเสียก่อน นะครับ ต่อไป หน้ากากป้องกัน นะครับสวมหน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านทุกครั้งอันนี้คือสิ่งสำคัญอันนี้ทำเป็นกิจวัตรประจำวันไปแล้วนะครับใครหลายๆคนที่ออกไปข้างนอกนะครับ แล้วเพิ่ง สังเกตตัวเองว่าไม่ได้ใส่หน้ากากก็จะกระตือรือร้นมากนะครับ เขาบอกว่าสวมหน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านทุกครั้งเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่คาดไม่ถึงว่าจะมีคนไอ จามนะครับรถเรานั่นเอง หากเกิดขึ้นนะครับก็รีบเอาหน้ากากออกแล้วก็ล้างหน้าหรือเช็ดหน้า นะครับหากไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับจัดการหน้ากากที่ใช้ครั้งเดียวเช่นเดียวกับขยะทั่วไป ส่วนหน้ากากผ้านั้นนะครับซักแล้ว ใช้ใหม่ได้ นะครับต่อไปเรื่องของการกินนะครับ อาหารปรุงสุกใหม่นะครับด้วยกระบวนการที่สะอาด นะครับ ล้างมือก่อนกินอาหาร นะครับ แล้วก็ไม่ปนเปื้อน สารใดๆต่างๆนะครับอันนี้เรื่องของการกินก็สำคัญเพราะว่าเชื้อมันจะเข้าทางปาก เนาะ ต่อไป การเว้นระยะห่างจากคนอื่นที่อาจจะแพร่เชื้อนะครับก็ได้แก่คนที่มีอาการซึ่งอาจเกิดจากการติดเชื้อจากทางเดินหายใจเช่นไข้ไอ นะครับหลีกเลี่ยงการไปในที่ที่มีผู้คนหนาแน่นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เราไม่รู้จักเลย นะครับและอาจติดเชื้อได้ตลอดเวลา ถ้าจำเป็นนะครับก็ควรใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ไม่หันหน้าเผชิญกันนะครับอย่างน้อยๆเนี่ย เว้นระยะห่างนะครับ1 เมตร นะครับก็ยังดีนะครับ ต่อไป ทำ10 สิ่งนี้ถูกต้องนะครับช่วยลดโอกาสเสี่ยงติด โควิด -19 นะครับ อย่างแรกคือใส่หน้ากากปิดจมูกและปิดปากให้มิดชิดอันนักเรียนดูภาพตามนะครับภาพซ้ายกับภาพขวานะครับ ภาพซ้ายจะเป็นลักษณะของการดึงหน้ากากอนามัยเนี่ยลงมาไว้ที่ใต้คาง นะครับส่วนภาพขวาคือภาพที่ถูกวิธีก็คือการปิด นะครับดึงหน้ากากอนามัยขึ้นมาปิดนะครับคลุมจมูก นะครับ ต่อไป รักษาระยะห่างในที่สาธารณะนะครับอย่างน้อยๆ1 เมตรนะครับ 1-2 เมตรแหละนะครับอันนี้ก็จะช่วยลดได้นะครับ ต่อไป แอลกอฮอล์นะครับที่วางทิ้งกลางแดดเนี่ย ความเข้มข้นมันก็จะทำให้ลดลงนะครับมันก็จะไม่สามารถที่จะฆ่าเชื้อโควิดได้ นะครับเราลองสังเกตดูที่ว่า แอลกอฮอล์ของเราเนี่ย นะครับเราพกไว้ที่ไหนบ้างบางคน ออกไปนอกบ้านนะครับ ก็ เอาไว้หน้าตะแกรงรถ มอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็ไปจอดรถในที่ที่มันมีแสงแดดมากนะครับหรือรถตากแดดนะครับเจลตัวนี้มันก็จะ ไม่ได้ประสิทธิภาพ นะครับเพราะฉะนั้นต้องเก็บในที่ร่มเนาะต่อไป ไอจามนะครับก็ไม่ ต้องถอดหน้ากาก นะครับก็คือถ้าเรารู้สึกว่ามันสกปรกเราก็ เปลี่ยนแผ่นใหม่นั่นเองนะครับต่อไป ไม่ใช้ของร่วมกับผู้อื่น นะครับลดเสี่ยงติดเชื้อไม่ว่าจะเป็นพวกแก้วน้ำ นะครับการกินน้ำแก้วเดียวกันอันนี้ก็สำคัญ นะครับเราเจอเพื่อนกันที่โรงเรียนนะครับเห็นเพื่อนกินน้ำวันนี้กินน้ำชานมไข่มุก นะครับเราก็ขอเพื่อนกินบ้างนะครับก็ เนาะเราก็ไม่รู้ว่าเพื่อนคนนี้นะครับ ได้ไปสัมผัสเชื้อโรคหรืออยู่ในกลุ่มเสี่ยงมาหรือเปล่า นะครับแล้วเราก็ไปขอ มารับประทานด้วยนะครับเราก็อาจจะ เสี่ยง ตามไปด้วยนะครับต่อไป หน้ากากผ้านะครับ ควรซักให้บ่อยนะครับเพราะว่ามันจะมีคราบต่างๆนะครับบนใบหน้าไม่ว่าจะเป็นถ้าสำหรับผู้หญิงก็อาจจะมีเครื่องสำอางนะครับ หรือ ลิปทาปากนั่นเองนะครับเราก็ ใช้เสร็จแล้วเราก็นำไปซักนะครับ ต่อไปครับ ลดสัมผัสหน้าก็คือลดติดเชื้อ เนาะไม่ว่าจะเป็นการ ขยี้ตา นะครับแคะจมูก นะครับ แคะฟันนะครับอันนี้ก็คือ ที่อยู่บริเวณบนใบหน้านะครับเราควรเลี่ยงทันทีนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าบริเวณ เล็บ ของเราเนี่ย มันสะอาดหรือไม่ นะครับ นิ้วมือของเราเนี่ยไปสัมผัสอะไรมาหรือเปล่านะครับอันนี้ก็สำคัญมากๆนะครับช่วยลดการติดเชื้อได้นะครับก็ เลี่ยงสัมผัส ซะดีกว่านะครับต่อไป อย่ากลัวที่ จะเปิดเผยข้อมูลความจริงนะครับ บางคนกลัวมากบางคน กลัวเพื่อนไม่ยอมรับ นะครับไปรับเชื้อมาแล้วแล้วก็ไม่บอกคนอื่น นะครับก็ จะทำให้คนอื่นเดือดร้อนไปด้วยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าตอนนี้การรักษาหรือ การดูแลนะครับของหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลหรือโรงพยาบาลสนามนะครับเขา ดูแล นักเรียนเต็มที่อยู่แล้ว นะครับ ไม่ต้องกลัวที่จะเปิดเผยข้อมูลความจริงนะครับต่อไป ล้างมือบ่อยๆอันนี้สำคัญมากๆเมื่อกี้กล่าวไปในข้างต้นว่าควรล้างมืออย่างน้อยๆเนี่ย20 วินาทีเป็นต้นไป นะครับ ทำให้ถูกขั้นตอน นะครับ อันนี้นะครับเสริมมาให้ในเรื่องของการรับวัคซีน นะครับณตอนนี้นะครับก็มีผู้ได้รับวัคซีน ก็ในประเทศไทยของเราก็ จำนวนมากแล้ว นะครับ การฉีดวัคซีนแล้วมีผลข้างเคียงจะทำอย่างไรนะครับผลข้างเคียงที่พบบ่อยอาจจะอ่อนเพลียปวดศีรษะปวดกล้ามเนื้อปวดข้อปวดแขน นะครับบริเวณที่ได้รับการฉีด บางคนมีอาการแทรกซ้อนก็คือคลื่นไส้อาเจียนแน่นหน้าอก แล้วก็มีไข้หนาวสั่นมีผื่นลมพิษ นะครับซึ่ง หลังจากที่ได้รับวัคซีนไปแล้วอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงถึง2ชั่วโมง นะครับอาการเหล่านี้ก็จะค่อยๆลดลงแต่หากว่ามีไข้ขึ้นสูงมากนะครับแขนขาเนี่ยอ่อนแรงเดินไม่ไหวชาครึ่งซีกปากเบี้ยวพูดไม่ชัด หากอาการ ไม่หายนะครับก็ให้ติดต่อ1669ทันทีหรือ รีบไปโรงพยาบาลใกล้บ้านนะครับเพื่อประเมินอาการทันที นะครับ ในเนื้อหา นะครับเรื่องของน่ารู้เกี่ยวกับโควิด นะครับก็ เป็นการทบทวนนะครับตั้งแต่การเริ่มต้นของเชื้อตัวนี้นะครับเกิดขึ้นได้อย่างไร นะครับมาจากไหนประเทศอะไรและตอนนี้ประเทศไทยอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่ นะครับการดูแลรักษาการหลีกเลี่ยงไปในสถานที่มีผู้คนหนาแน่น นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆก็ ในเนื้อหาวันนี้นะครับก็อยากจะให้พวกเราได้ตระหนักและเห็นความสำคัญนะครับการดูแลในเรื่องของสุขภาพของตนเองเป็นอย่างมาก นะครับ เพื่อลดการติดเชื้อนะครับ ในเนื้อหาตรงนี้นะครับ มีใครสงสัยอะไรไหมนะครับหากไม่มีนะครับคุณครูอธิศักดิ์ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ นะครับเดี๋ยวครั้งหน้านะครับเราก็จะมาพบกันในรายวิชาสุขศึกษา เรื่องต่อไป นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ